MuayThaiFighter
มุมน้ำเงินเนี่ยเป็นนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับอเล็กมันโลครับ ปัจจุบัน ยี่สิบแปด ปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากสังกัดค่ายมวยววัฒนะ ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ ส่วนด้านมุมแดงนี่คือเคนซี่คาก้าครับจากแอลเบเนีย ปัจจุบัน สามสิบหก ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรสามฟอร์มหลังนั้นแพ้สองชนะหนึ่งครับจากแม็กซ์มวยไทยยิมครับก็อย่างที่เรียนกันไปนะครับ นักชกต่างชาติทุกคนที่มาชกกับแม็กซ์มวยไทยในขณะนี้นะครับ เป็นนักชกที่อยู่ที่ประเทศไทยตลอดช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมามิได้มีการเดินทางกลับไปยังประเทศ หรือไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศไทยเป็นอันขาดครับ ก็เชื่อใจได้ในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็มีการตรวจสอบมีใบรับรองแพทย์ นะครับในการตรวจก่อนที่จะมาชกทำการแข่งขันที่แม็กซ์มวยไทยก็เนื่องมาจากนโยบายและก็คู่มือจากทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับอ่ะท่านผู้ชมครับบนเวทีลุยกันเลยครับปิดท้ายรายการครับ
น่าติดตามรับชมครับ ต่างชาติเจอต่างชาติครับเคนซี่มุมแดงอเล็กน้ำเงินครับ สหรัฐอเมริกาเจอกับแอลเบเนียครับ
ช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาแรงซะด้วยครับสำหรับทางด้านค่ายมวยววัฒนะครับพี่น้อยครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีสิงโตววัฒนะนะโอ้มาโชว์ผลงานได้ถือว่าสวยหรูเลยครับ
ก็เรียกว่ามีความตั้งใจสูงครับหัวหน้าค่ายอย่างคุณมะลิครับ เป็นหัวหน้าค่ายสาวครับที่ตั้งใจมาเปิดค่ายมวยที่เมืองไทยครับ
เป็น หัวหน้าค่ายมวยชาวแคนาดาที่หลงรักมวยไทยนะครับสนับสนุนมวยไทยอะไรครับ กระแทกเข้ามาระหว่างด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้เคนซี่ โดนเสียบเลยครับอเล็กเสียบซ้ายเสียบขวาโอ้เป็นวงในซะด้วยครับทางด้านเจ้าอเล็กซ์มาโล
อย่างน้อยก็ต้องเคยปล้ำกับสิงโตมาบ้างนะคนจริงครับจังหวะเสียบจังหวะแทงนี่ทำได้กลมกลืนเนียนตาครับ
ครับ ถีบเข้ามาเจอศอกซ้ายอเล็กไล่เข้ามาเคนซี่วางด้วยขวาแล้วทิ้งด้วยขวาตาม
นี่ครับอเล็กตัดลำตัวเข้าไปก่อนครับตัดลำตัวเสร็จตัดพื้นที่ต่อครับเดินหน้าเข้าไปหาไล่จี้และต้อนเข้าไปครับ
นะครับเขี่ยซ้ายแล้วลงล่างครับทางด้านอเล็กมันโร ดูแกเดินดุยดุยเข้าหา จับไหนตีแล้วครับเสียบเข้ามาอีกที เคนซี่ต้องคว้าเอาไว้ก่อนครับ
นี่แหละครับจังหวะลากมาเสียบของทางด้านอเล็กนี่ทำได้ดีเหลือเกินครับ นี่คือมวยไทยชัดๆครับคุณจริงจับในเสียบที่ทำได้ดีมากๆเลยครับ
เคนซี่ก็มีประสบการณ์แล้วครับค่อนข้างเก๋าครับฉาบไปฉากมา ขยับเข้ามาอีกทีครับปักด้วยซ้ายขวาในแทง มันโรครับหรือว่าอเล็กซ์จากสหรัฐอเมริกาดูแกกระฉับกระเฉงเหลือเกินครับ
นี่นะครับโยกไปคลึงไปแล้วก็จบด้วยการเสียบครับอเล็ก เคนซี่ตอนนี้แม่เจอโจทย์หนักเหมือนกันครับวันนี้ไม่ใช่งานง่ายซะแล้วครับ
เล่นไปที่ฐานล่างครับเคนซี่คาก้า จิ้มเข้ามาครับอเล็กมันโรตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาครับ ก็ยังไม่เร่งเลยครับสำหรับทางด้านเคนซี่คาก้าครับ
จะเย็นเกินไปก็ไม่ดีครับปล่อยให้อเล็กเด้งเสียบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทันการแล้วครับเอาแล้วครับอเล็กเดินหน้าลุยต่อ
เคนซี่จิ้มขวาแล้วลงล่างครับ รอจังหวะถีบซ้ายเอ้าหลุดครับจังหวะถีบหลุดโดนลงโทษเลยครับ
นี่ครับเป็นอเล็กครับ เน้นวงในเป็นหลักครับพอจับได้พอเสียบได้แม่ชักจะออกอาการติดใจครับอเล็ก
ตบซ้ายเข้ามาเคนซี่พยายามจะหวดเจาะไปที่บริเวณต้นขาซ้ายครับ หมัดหนึ่งสองจากอเล็กซ์มันโล เขียนถีบด้วยขวาครับอเล็กจิ้มลำตัวเคนซี่ก็พยายามจะสวนด้วยแข้งครับ
นี่ครับอเล็กติดตามผลงานตลอดครับไม่ยอมอยู่ห่างเด็ดขาดครับ นัวเนียไปติดตามผลงานไปเรื่อยลักในแล้วเด้งของขวาครับอเล็กซ้ายเติมมาแม่โยกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับวงในจากทางด้านอเล็กครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางด้านเคนซี่คาก้าก็กดแขนเอาไว้ได้แล้วนะครับแต่ว่าหาจังหวะตีไม่ทันเองครับ ขวาจากทางด้านอเล็กซ์มันโล ถีบซ้ายจากเคนซี่ครับอเล็กจิ้มลำตัววางด้วยขวาเตะเจาะยางเข้าไปครับ
นี่ครับไล่จี้ได้ตอนอยู่ที่หน้ามุมน้ำเงินครับอเล็กเดินหน้าต่อครับแหมตอนนี้ผิวขาวๆทางด้านเคนซี่ทำท่าจะเปลี่ยนสีครับกลายเป็นสีแดงครับบริเวณพับนอกครับ
เอาละครับแยกไว้ครั้งครับอเล็กซ์มันโร ซ้ายคอยค้ำ ก็พยายามจะหาจังหวะอยู่นะครับ กับแทงอ้าวหน้าหงายเลยครับแม่ทั้งคู่ เคนซี่ถูกทางด้านอเล็กจับแล้วหมาได้กันคนละทีครับวงใน
นะครับได้มาไม่ชัดเจนครับ ยังคงขยับโยกเข้าหาครับติดตามผลงานครับอเล็ก เคนซี่ก็มาตอนนี้ยังเดินไม่ได้โอ้โหอเล็กลงลำตัวเคนซี่กระแทกยับซ้ายโต้ขึ้นมา
นี่ครับ ทิ้งเข้ามาแต่ว่าโดนเจาะยางครับ จิ้มลำตัวเติมเข้าไปครับทางด้านอเล็กซ์ เคนซี่เนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ รอจังหวะอยู่นะครับทางด้านเคนซี่คาก้า แต่ว่าดูความดุดันของอเล็กซ์ครับ
นี่ครับอเล็ก แม่ไม่เปิดโอกาสให้เคนซี่ได้เดินเกมได้ครับ ซ้ายมาจากเคนซี่แม่ จิ้มมาซ้ายมาเอาแล้วครับเริ่มจะได้เหมือนกันครับทางด้านเคนซี่คาก้า
หมัดแย็บแกหมัดแย็บหน้าค่อนข้างสวยครับเคนซี่ กระแทกเบิ้ลเข้ามาเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าถูกคว้าไว้ครับ ราชภัฏแยกทั้งคู่ออกมาอีกครั้งครับแล้วกดในนี่ครับตั้งแขนได้ตีก่อนเลยครับทางด้านอเล็กซ์ครับเสียบขวางัดขวาเคนซี่พยายามจะรวบเอวครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้นอกจากจะมีเข่าแล้วยังมีศอกมาเติมครับอเล็ก แหมห่วงหน้าพะวงหลังครับตอนนี้ท่านเคนซี่ระวังเข่าอย่างเดียวไม่พอยังต้องระวังศอกด้วย
พยายามจะเสียบครับ เคนซี่ก็เลือกที่จะเข้าวงในครับวางซ้ายหน้าบ้างครับ ตีด้วยซ้ายครับอเล็กซ์ เติมด้วยขวา ใหญ่เข้ามาครับ
ครับมาหาความชัดเจนกันต่อครับ เตะขวามาจากเคนซี่เตะขวาต่อยขวาตามสูตรเสียบขวาขึ้นมาจากอเล็กครับ
กดปากเลยครับปากอีกทีครับศอกขวาของทางด้านอเล็กซ์มันโลไม่ไปก้มหัวให้เขาสับครับทางด้านเคนซี่คาก้า
ว่ากันต่อครับเตะขวามาจากเคนซี่ ก็ยังมีโอกาสครับอีกนาทีเศษล็อกในมาแม่หมุนไปหมุนมาแล้วเสียบเข่าขวาเข้าไปครับอเล็กแม่วงในนี่แกงแทงได้บรรเจิดจริงๆครับ นักชกรายนี้ครับแม่ วงในนี่มีดีมาอวดตลอด
อืม เอาละครับ ทางด้านเคนซี่หันเข้าไปที่พับในจิ้มลำตัวตัดเข้ามา ตีอีกครั้งครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับสำหรับคู่ปิดท้ายรายการระหว่างแอลเบเนียในมุมแดงครับกับสหรัฐอเมริกามุมน้ำเงิน
อเล็กเดินหน้าต่อครับเสียบขวาเข้าไปแม่เพ่งมียกบังนะครับทางด้านเคนซี่บังไม่ทันครับแทงมาทีไรนี่แม่หน้าท้องตลอดครับ
ไล่เข้ามาบ้างครับนี่ครับพยายามจะขวาสับด้วยศอกขวาครับเคนซี่ แกรอจังหวะแบบนี้อยู่นะครับสับซ้ายอีกทีโดนแทงครับ โอ้โหพอหลุดหลวมก็โดนทางด้านเจ้าอเล็กมันโลครับเสียบคืนครับ
แต่จะมีเสียวเล็กๆครับเคนซี่หันมาเสี่ยงศอกครับวงในเสียบซ้ายเข้ามาอเล็กจับได้แล้วเด้งเข่าขวาเข้าไปหาครับมาครับดอกที่สองเติมมา
นะครับ ทางด้านอเล็กซ์ครับแหม่เคนซี่เปิดทางเตะขวาต่อยขวาถูกขวาแล้วตีพยายามจะขวางดันดันดันครับไม่ได้ครับแหม่โดนรวบเอาไว้ เอาละครับ ทันไม่ทันครับทางด้านเคนซี่คาก้า และครบสามยกครับ ท่านผู้ชมครับในคู่ปิดท้ายรายการครับพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัม ทางด้านอเล็กซ์มันโรครับจากสหรัฐอเมริกากับเคนซี่คาก้าจากแอลเบเนีย มาได้ลูกหวือหวาบ้างเหมือนกันครับทางด้านเคนซี่คาก้าในช่วงท้ายเกม ดูจังหวะขยับเข้ามาครับ จิ้มซ้ายแล้ววางแข้งหน้าครับเคนซี่ ดูการตั้งแขนนี่แกตั้งแขนใช้ได้นะครับทางด้านเคนซี่แต่ว่า วันนี้ความแม่นยำเนี่ยเป็นรองอเล็กซ์มันโรครับนี่ครับดูจังหวะกดครับแล้วสับครับจังหวะหวือหวาของเคนซี่คาก้าครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
Alright, ladies and gentlemen, let's check out the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max Muay Thai Facebook Page. Alright, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Alex Monroe. เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของการถ่ายทอดสด รายการมวยไทยไฟเตอร์ไปแล้วอย่าลืมนะครับ ติดตามชมทางช่อง เก้า เอ็ม คอ เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะครับ ห้า วันรวด ยาวๆตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันพฤหัสบดีครับสำหรับวันนี้ครับผมเบียร์แม็กซ์มวยไทยขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้กับรายการ The Global Fight สวัสดีครับ